สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ยาพ่อปอกับยาสั่งอีหยังเกาะเมื่อนี้
สั่งเหล็กอีก มันสสั่งเหล็กกับเมื่อวานนี่ฟ้าสลามันบ่ได้ผิดมันผิดเพิ่นบ่ฟังมานะเว้าแล้วได้สั่งใหม่อีก
อืม อืม
แล้วได้นับเงินไว้ถ้าจ่ายค่าเหล็กค่าเหล็กเขากับสิลงไปเมืองไปซื้ออีหยังมาเพิ่มเติม
นับเงินไปถ้าจ่ายของมา สิลงไปเมืองสิอั่นไปเบิ่งพาน้องมานะไปเบิ่งพวกกลอนประตูพวกกระจงกระจกอีหยังจั่งซี้ล่ะมั้ง
พวกประตู กระจกนั่น
เพิ่นมาเบิ่งแล้วบ่
กระจกก็ได้แล้วให้สร้างให้สร้างเขามาประมูลแล้ว
อืม อ๋อมื้อเช้านี้บ่
จ้า สร้างเขาตีราคาไปแล้วบัดที่นี่ก็สิไปเบิ่งพวกไอ้ประตู
อืม
ประตูห้อง
อืม ไปเบิ่งประตูกับกลอนกับอีหยังมาแหน่บุเห็นพ่อปอว่าก็สิเป็นแคทกับย่ากับน้องมานะลงไปพ่อปอก็สิได้เฮ็ดเวียกอยู่นี่
อืม
เพราะว่าเดินงานแล้วเพราะว่ามื้อนี้มันแดดมื้อนี้
เดี๋ยวพ่อปอแก้งานมาหน้าให้แก้งาน
แก้งาน <laughs> หัวเอกบู
งานแก่
เฮ็ดงานเก่ง
แต่งานแก้
ถามเบิ่งอยู่กับบ่เบิ่ง
สวยก็มีแต่ให้แฟนแบบนี้กัน
เอากันลงแยกสั่นเนาะ
มันไหลเนาะ
เพิ่นบ่เอาลงเลย
พาไปเบิ่งเฮือน
นี่แหละคือจังสร้างนี่
ตั้งนี่เอาไว้เลย
สร้างนี่มากอะ
เป็นหยังมันผิดบ่
บ่ได้ใช้
ลูกมาหน้าให้ซะเอาแนวหนึงพ่อเพิ่นเอาแนวหนึงบ่ฟังลูกเว้าบัดนี้ก็สิได้เอาไว้เสียเก็บไว้ถ้าเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังหั่นล่ะ
เหลือเลยบ่นี่
เหลือเพราะว่าบ่ได้ใช้เด้
อืม อ๋อ
สั่งมาสี่ตับ
สั่งมาใส่ใส่ล่ะ
สั่งมาใส่ทั้งหน้านั่นม้างออกแล้วบ่ได้อัน เพราะว่าเพิ่นอันมาหน้าให้เอาแผ่นเรียบเด้เอาอีหยังเกาะแผ่นเรียบเฮ็ดทั้งเทิงเพิ่นเพิ่นเอาอันนี้ไปเฮ็ดจังไดล่ะบ่ฮู้นำสร้าง
แผ่นเรียบแผ่นขาวนี่บ่ธรรมดานี่บ่
เออเอาห้องคือจังสั้นเทิงน่ะแหมเอาห้องเพิ่นบ่ให้เอาอันบ่ให้เอาแผ่นอันนี้ขึ้นห้อง
อ่า
ก็เลยเปลี่ยน
โอ้ไปห้องมึงเหยียบแม่นบ่
ห้องของอีหยังล่ะต้องให้สร้างเว้าต้องฮู้เรื่อง
ไปห้องอีหยัง
เอาบรรยายอยู่ว่า
อันนั้นน่ะสั่งมาอีหยัง
แก้งานตรงไหนแก้งานแบบใดบ่ได้ตรงปกของมะนะนั่นให้แก้หม้องใด
ตัวนั้นบ่ได้ใช้
บ่สั่งมาใส่ตรงไหน
ตั้งมาใส่ปีกนก
มาที่นี่บ่ได้ใส่บ่
ใส่แล้วแก้ออกแล้วเอาแบบใหม่แบบใหม่คือแบบใดที่มะนะเว้านั่น
บ่ได้ใส่ แบบเครื่องขุด
เอาแผ่นแบบเทิงๆแผ่นหยัง
สมาร์ทบอร์ดนะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เพิ่นบ่เอามันบ่ตรงปก
สั่งรื้อเนาะ
สิต่อเหล็กออกมาใหม่แล้วก็เจาะ
อ๋อนี่บ่ที่ว่าเจาะนี่บ่นี่
แม่น
โอ้นี่พี่น้อง
เฮ็ดแผ่นเทปูนปีกนกแผ่นเทปูนเฮ็ดต่างๆ
อ่า
นี่ก็มีเหล็กแล่นลงห้าเส้น
อืม
เหล็กเขาพ่น
มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดแตาอันนี้บ่
แม่น ฝนบ่ตกมื้ออื่นก็คือทาสีภายใน
ฝนบ่ตกทาสีภายในเนาะมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้แดดแรงอยู่แต่ว่าฝนสิมาอีกบ่บุเมื่อวานนี่ก็แดดอยู่แดดอยู่แต่ว่าฝนก็ตกเมื่อวานเนี่ย
อาแค่ก็จะไปสร้างประตูมาก็คืองานก็เรียบร้อยแล้วครับ
อืมสิได้
จกกันสร้างเขาก็สิบ่เขามืออื่นนี่บอกกระจกก็ได้
อืม นี่ก็สิได้เข้าไป ซื้อประตูซื้อกลอนซื้อหยังคือว่าแหละพี่น้อง พ่นสี
แต่ก็เทรอบนอกก็แล้ว เทรอบ
รอบนอกนี่ก็ต้องมันแดดนั่นไงคือว่าล่ะ
รถเขาได้
แต่ว่าทางหน้าบ่ทันได้เทนะ หม้องนี้ได้เทบ่
เทคือกัน
โอ้เทอ้อมเลย เออ รถก็เข้าได้อยู่ดอกแต่ว่าต้องเบียดเบียดออกดิ ได้อยู่ดอก
เทว่านี่แหละฮอดข้างล่าง เพราะว่าอันเพิ่นว่าไว้รถดินเขาก็เพิ่นเฮ็ดครัวข้างหลัง
อืม
ถมดิน
ไปพี่น้อง โอ้ยตื่น ช่างข้างในทำอะไรช่าง
ปูกระเบื้องบันได
ปูกระเบื้องบันได โอ้ยเราเมื่อวานแค่แคทมาปูสาดนอนเน็ตนี่มาได้เก็บอยู่
อืม
<laughs>
แล้ว
มันเย็นไงอยู่นี่ เก็บไปก่อนที่ถึกปูนสึกยัง
เดี๋ยวจะเรียกถามหน่อยผมพาลูกน้องผมมา
เป็นไง
เออเดินไปเดินมาก็เลย
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เออเนาะเย็นเย็น
ติดแอร์
ติด
ใช่ยังไงเราก็ต้องติดแอร์
นี่ไงแอร์เรา มันผ่านอยู่นี่ไงแอร์เรา
ถ้างั้นประตูมันเล็กไปนะ
<laughs>
ใหญ่กว่านี้หน่อย
หลบก่อนอย่ามันกระเด็น โอ้อันนี้ก็ล้างแล้วล้างทำความสะอาดแล้วพี่น้อง ทดสอบน้ำ อ๋อล้างไปแล้วเพิ่นสิได้พากันติดแล้วบัดนี้ นี่ทรงสไตล์นี้ สิได้ ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ประตูประตูซื้อมาแล้วมั้งประตู ประตูไปโอไปซื้อไปเลือกมานี่เนาะ
สี่สิบสี่อะไรสี่สิบสี่ ไม่ยังมัน สี่สิบสี่ ยังเงายังเงา วัดเบิ้ง ได้กับวัดเบิ้ง ก็ถือว่า
เออ <laughs> จักบาทซะนะสร้างนิด <laughs>
สองตัดนี่จังไดคือเบี้ยว ฮะ
ใช่พี่น้องเดี๋ยวเรา ไปเขาห่มก่อนเพราะว่าแดดแห้งโทรศัพท์ร้อน แดดแห้งค่ะ ร้อนมากเลย อาผู้เพิ่นไปเลาะขายเนื้อ ขายต้มเนื้อ อีน้อยๆนี่อยู่กับอาพ่อย
ใจหรือเปล่า
นี่น้อยนี่อยู่นี่เด้อ
อายายจับหนู อายายจับหนูนะ
ฮ้อน
ลุกหรือเปล่า
เออ เออ
ลุกหรือเปล่า
เออ
ลุกไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ยได้เอ้ยแต่ลูกแล้วลูกข่อย
คอยังบ่แข็งอยู่
ลูกแข็งแล้ว คอแข็งแล้ว คอแข็งแล้วนะ นะหรือว่า
มันคอแข็งอะวันนี้
ว่าจะลุกแล้วนะ
ฮะ
ว่าจะลุกแล้วนะ
อ่ะ
ลุกก็ยังไปไหม ไปเที่ยวไหม ลุกขึ้นมาโอ้ยตูด
อืม
ลุกขึ้นมา
เอาสำหรับจ้าพี่น้องจะสคริปต์นี้แค่ก็ขอฝากไว้ส่วนนี้คลิปหน้าพอกันไหมจ้ามาอัปเดตยามเช้าเนาะ
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวตอนไปเมืองหรืออีหยังแล้วแค่อัดหรืออาจจะ ไลฟ์สดตอนลงไป
จุบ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 